คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะ ทางบอสบอยศิริชัยค่ะ มีการโพสต์บอกว่าวันนี้เรียกได้ว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งเลยนะคะ โดยบอกว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ใช้เวลาทุกนาทีคุ้มค่ากับการเกิดมาเป็นคนที่สุดแหมคุณผู้ชมคะโพสต์แบบนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยชื่นชมมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าบอสบอยเนี่ยทำอะไรก็เด่นทำอะไรก็ปังนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นวันที่บอสบอยบอกว่าทุกนาทีนี่ใช้คุ้มค่ามากๆ ในการเกิดมาเป็นคนนะคะ คุณผู้ชมคะซึ่งเทียนึงนะคะที่เขาได้เฮ็ดอีหยังจากอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะเราก็ทำอยากให้มันออกมาดีออกมาคุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ ซึ่งบอสบอยศิริชัยเนี่ยค่ะพี่น้องคะก็ได้แบบว่าเฮ็ดออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ พี่น้องสำหรับครั้งนี้นะคะ พี่น้องคะแฟนคลับหลายคนนี่คือแบบ เอ๊ยยังสงสัยอยู่เลยว่าบอสบอยเนี่ยทำอะไรเนาะนะคะถึงได้โพสต์แบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังเตรียมการนะคะสำหรับเปิดหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าเปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยปีที่ 9 ค่ะนี่แหละค่ะทำเอาแฟนคลับหลายคนนะคะ มาร่วมแสดงความคิดเห็นเยอะมากๆค่ะกับหลายคนนะคะพี่น้องคะก็จะมีทางศิลปินในวงของหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะ บางคนบอกว่ากำลังใจครับ ขอให้คิวบอยแอนพี่น้ำเด้อครับนี่นะคะสู่มาจนลืมพักผ่อนไม่ได้นะคะ คนเก่งเรื่องสุขภาพก็สำคัญเช่นกัน ล่าสุดก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่ามีอาการป่วยเล็กน้อยนั่นเองกะซี่จากการพักผ่อนบ่เพียงพอนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็หลายๆอย่างนะคะบวกกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะคะ การงานนี่คือเรียกได้ว่าปังจริงๆค่ะ เดินสายทำงานเนี่ยคือเยอะมากๆแต่ละวันนะคะคุณผู้ชมค่ะ แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็เลยอดเป็นห่วงไม่ได้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมกำลังใจค่ะคนเก่งสู้ๆทำแล้วก็ไปให้สุดนี่นะคะกำลังใจครับกำลังใจนะครับ คุณพ่อของน้องตาแฝดนี่นะคะพักผ่อนบ้างเด้อคุณชายคนบ้างานว่าสันพี่น้องค่ะโอ้โหก็เรียกได้ว่าบอสบอยเนี่ยก็ไม่หยุดทำงานจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีทั้งวงนะคะแล้วก็งาน AB นะคะคุณผู้ชมค่ะยังมีกิจการหลายอย่างแถมยังอยากเปิดกิจการอีกด้วยค่ะพี่น้องคะจนหลายๆคนเนี้ยได้เบรกไว้ก่อนค่ะ บางครั้งงานเยอะไปก็ดูแลสุขภาพไม่ทันนะคะการดูแลสุขภาพบ่ไหวคือกัน แต่เรายังใช้ร่างกายในการทำงานเราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมเราก็ต้องดูแลสุขภาพเป็นหลักถ้าสุขภาพเราไม่ดีเราก็ทำงานไม่ได้ค่ะ นี่นะคะแฟนคลับเนี่ยก็รอติดตามเลยค่ะแบบว่าลุ้นตามบ่ไหวแล้วนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยปีที่ 9 เนี่ยจะปังขนาดไหนค่ะคุณผู้ชมค่ะบางท่านบอกว่ามีแค่วงแรกและวงเดียวที่ได้ใจไปจากฉันเพราะฉันไม่เคยติดตามเลยรักหมอลำใจเกินร้อยและสนับสนุนผลงานการแสดงหมอลำใจเกินร้อยพลังบวกนะคะ แฟนคลับบอกว่าบางท่านอาจจะไม่เคยดูหมอลำแต่ว่าพอมาเจอหมอลำใจเกินร้อยก็รักไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ผมเป็นคนนครนายกภาคกลางครับ ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่อง ฟังหมอลำไม่เป็นไม่รู้จักด้วย แต่ที่มาติดตามใจเกินร้อยเพราะแอนอรดี แล้วไม่เคยดูหมอลำวงอื่นเลยครับนี่นะคะ บางคนก็เข้ามาจากการชื่นชอบศิลปิน บางคนเข้ามาจากการที่ไม่เคยดูหมอลำแต่ว่าบังเอิญไปเจอแล้วก็รักเลยอย่างนี้ก็มีนะคะ ซึ่งหลายคนก็เข้ามาในต่างรูปแบบกันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่จังใดก็ต้องรอเบิงรอเป็นกำลังใจให้ทั้งหมอลำใจเกินร้อยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ คนคนหนึ่งที่ทิ้งบอสบอยศิริชัยไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือพ่อเอะนั่นเองนะคะ บอกเลยงานนี้พ่อเอะนะคะกามาดูแลอย่างหลาย ๆ อย่างซอยบอสบอยคือกันนะคะ พี่น้องคะให้คำปรึกษาบ้าง แล้วก็ช่วยกันทำงานอะไรหลาย ๆ อย่าง ส่วนหลายกับเริ่มต้นก็ตั้งมากับซิมีพ่อเอะนี่แหละค่ะพี่น้องคะที่คอยอยู่เบื้องหลังนะคะ หลาย ๆ อย่างเนาะค่ะพี่น้องที่คอยดูแลซอยบอสบอยนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนะคะกะอยู่กับพ่อเอะนะคะ ก่อนจะออกมาตั้งวงเป็นหมอลำใจเกินร้อยนะคะพ่อเอะก็ดีมากๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะดูแลช่วยเหลือมาตลอดเลยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะจังใดก็ต้องรอติดตามนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลหน้ามันเป็นอะไรที่น่าลุ้นหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าบอสบอยเนี่ยบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่ทีมแดนเซอร์นะคะ คุณผู้ชมค่ะรถอย่างหลาย ๆ อย่างคือเปลี่ยนเบิร์ดชุดกับเปลี่ยนเบิร์ดนะคะพี่น้องเริ่มต้นเนี่ยคือบอกเลยว่าน่าดูน่าติดตามมากๆ ฉากแสงสีเสียงนี่ต้องอลังการแน่นอนค่ะพี่น้องคะต้องรอติดตามกันให้ได้นะคะ น่าจะประมาณปลายเดือนกันยายน น่าจะเปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยแล้วค่ะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปให้กำลังใจบอสบอยศิริชัยกันเยอะๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็รอติดตามผลงานของบอสบอยไปเรื่อยๆนะคะให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะบอกเลยว่าต้องคุ้มค่าแน่นอนสำหรับใครที่ได้ไปเปิดวงนะคะพร้อมกับบอสบอยค่ะพี่น้องคะในสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนค่ะ ก็เป็นกำลังใจนะคะให้ทั้งบอสบอยศิริชัยค่ะ แล้วก็คณะหมอลำใจเกินร้อยกันต่อไปนะคะ แล้วก็ยินดีกับบอสบอยศิริชัยด้วยนะคะ ที่ดำเนินการหมอลำใจเกินร้อยมาถึงปีที่ 9 ได้เก่งขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีพ่อเอนะคะคอยซอยเหลือเกื้อกูลตลอดนะคะพี่น้องคะส่วนปีนี้ก็เป็นปีที่ 9 แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็รอชมนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยปีที่ 9 ค่ะ ว่าจะอลังการขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมคะยังไงก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ทางบอสกับซอด้วยค่ะ รวมถึงศิลปินในวงด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ